ครับสวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวโควิดนะครับผมบายโอมอั้มโซเล่นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็น แขกรับเชิญเป็นพิธีกรหลักนะครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้เรามีเมนูไอ้ ลวกจิ้มสไบนางครับ นี่นะครับ
อธิบายคำว่าสไบนางนะครับคืออะไร
สไบนางก็คือเป็นเครื่องนุ่งห่มชนิดหนึ่งครับผม
เฮ้
ไม่ใช่นะครับสไบนางก็คือไอ้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนของ หมูหรือว่าวัวหรือว่าอะไรนะครับแต่รู้สึกว่ามันอร่อย ภาษาชาวบ้านเราเรียกไอ้ ผ้าขี้ริ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสแบบ ดิบๆชื่นๆให้ดูนะฮะ กับเจียวขม มาเลยครับตากล้องแผนมา ซูมเข้าไปย่อเข้าซูมย่อเข้า มาครับ ย้อยสดๆเลยนะครับ
แก้วแก้ว
แก้วแก้วครับแก้ว มาแล้วเจ้าของเพจ
ยังนี่
ยัง
มึงสิกินบ่กินเด้อ
โธ่ ลวกให้ก่อนตัว
ลวกซะก่อน
เอา ผงลงก่อนบ่นี่
แก๊สผมก็ได้ยัง
ตั้งเตาแก๊ส
มาได้ครูบาจ้าเซียวเพี้ยนมาเด้อกินเหล้า <laughs> ไม่กินข้าวเนาะ <laughs> มาได้มาได้ มื้อนี้เฮามี30 กีบครับมื้อนี้ สุดยอด บ่มีกระดูกกินจังไดก็ได้บ่มีเขียวนี่กลืนรดๆเตะเข้าโกงเดียวแซ่บ อยู่เฮียนครับมื้อนี้บ่ได้อยู่นา เดี๋ยวสิไปหาหมอมาใส่ หมอน้อยพอบ่ยังคือสิหลายแต่ปะเปิดเอาแก๊สนั่นเนาะ original ครับ น้องๆมีน้ำประปาเปล่า
มีพี่มี ขาดแต่บักสองเศร้านี่ เอาอีกคำนะครับเอาอีกคำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกินน้ำกันผมเปลี่ยนภาษาตอนไหนนี่เอา เปลี่ยนภาษาชาวบ้านนะครับเนาะ เต็มปากเต็มคำครับ เบ็ดก็หูบอกเลยพี่น้อง แซ่บครับ
ทุกหยดซ่า ครับป่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการอัมโซเลโควิดวันนี้เรา มีเมนู30 กีบครับวันนี้30 กีบ หรือสไบนาง สุดยอดกันไปเลยทีเดียว แล้วก็มีส้มตำเจสวนนะครับ ตำปูปลาร้าสูตรเด็ด บ้านบาว่าโซเล ไอ้น้ำเก๊กฮวยครับผม
Okay.
สุดยอดครับท่านนายอำเภอ
ครับผมสวัสดีครับ <coughs> ผมจากรายการถ่ายไปเรื่อยนะครับผมเป็นเกรซนะครับตอนนี้เป็นแขกรับเชิญของครัวโควิดผู้เดิม แท็กท้าบทามมานะครับ เอามาที่
กินกินแล้วก็อะไร
กินครับ เดี๋ยวอะไรใหญ่ห้าง
เจ็บคอ ตัวโบเป๊กก่อนบ่เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย เบ็ดกองหัวกระบอกแซ่บไป ข้ากันเยอะกันเยอะอยู่
โอ้เขาเปื่อนเอาหมอ กำไปกำไป
กำไปครับ
ซิมตำบักหุ่งก่อนครับ
แต่กูตายแต่กูตาย
สุดยอดตำบักหุ่งเจสวนบ้านบ่าวว่านะครับเขาเรียกปลาแดกแล้วนัวขนาด
แต่ในมึงสิอะไรเนี่ยจัดเสด็จมาเลย
เนี่ย
เอาตอนคักที่ตอนนี้ไง กึกกึก
ฮะ
เอาตอนให้อะไร
เอา เอ๊ะ คือนี่ยังวะ30 กีบใช่ไหมเนี่ย
30 กีบนั่นแหละ
ฮะ
30 กีบจ้ะ
เจียวเพียขมๆพี่น้อง โอ้ยอย่าเฝ้าตายด้วยสูกินแล้วก่อน สุดยอด งำมือของ ฮะเดี๋ยวนะ ครับ
กินสองคนครับพี่น้อง เบิดอัน2 โลพอดีนี่กะละมังหนึ่งนี่
ให้ตายเถอะโรบิน ครับ เป็นผู้บ้าของห่างกินไข่ได้เฮ้ย ไข่ห่างหั่งขลั่มเลย
กูกินคืนนี้
รู้จักอยู่บ่ไข่ขลั่ม
เกลือเกลือ เกลือ
ฮะ
เกลือ
ดูไฟแท้กำลังดัง
บ่คือ <laughs> ก็เว้าดังๆเลยล่ะสิเป็นหยัง
เออกูลืมเลย ทำรายการสดนี่หว่า
ไปเลย ให้พี่น้องเบิ่งขึ้นก่อน
เป็นเหมือนโชกัว
มาครับมา เฉพาะตัวผมนี่ บันบาวานี่เฉพาะนี่ เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับจันทร์ถึงศุกร์เฮ็ดงานครับมัน อันนี้ก็มาวันเสาร์ครับพอดี เด็กน้อยน้ำบานก็มากินได้แต่ว่าถือเรามานำเด้มาแต่ตู่บ่รับบ่ต้อนรับ
โอ้ เฮ้ยเฮ็ดหยังนี่
กินเขาครับ
โอ้ โอ้ขอจักโบกแหน่นะ
จักโบกบ่
จักโบกจักโบก
อ๋อได้คือกัน
โอ้ น้อยโพดเอาอีกเอาอีก
โอ้ ยไม่
เออ
โซดาเลยเรา
เรา
จัดไปนี่
นี่ จังสี่ จั่ว ตายบัดนี้
โอ้ มาไอ้สุดยอด นี่
บ่ตายแล้วบัดนี้ มีแห้งแล้ว
30 กีบครับช่วยให้พี่น้องเบิ่งจักบาทดู เจ้ามักแบบไรสิกระมังห้อง
ว้าย ลองชิมลองดู
ว่าเข้าท่า
อันนี้เพิ่นว่า30 กีบบ่
แม่นครับ30 กีบ
นึกว่าผ้าขี้ริ้วบ่
ได้เบิดกัน
กินได้บ่ตาย
แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอดครับ
ยังไงก็บ่แซ่บกินกับเราก็คักไปยัง ไปได้
แซ่บแซ่บ ไม่ให้เว้าเลย <laughs> บ่อยากพากนะ เซฟแป้งบ่
เจ็บแป้งครับ
มันถ้าเว้าแล้วมันสิยาว
บานบ่ว่า
แต่เขาก็ไม่ได้เว้าโย่ยนะครับ ขั้นมาออกกล้องเลยเว้าโย่ยมาโลดเจ็บแป้งอะไรผมก็นึกขึ้นกัน ตั้งแต่ EP ที่เดียวแล้วครับเจ๊แป้ง เมื่อนี้ก็อยู่เฮือนเจ๊แป้งคือกันเมื่อนี้
ฮะ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยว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  ยังค่อยกินน้ำเนี้ย
เอาจะว่าจะเส
มันจะป้าก็ยังมันจะบึงการพุ่นนะย่างมาอยู่สองมือเลยนั่นพุ่นนะ
เอา
พุ่นก็ตกห้ำพุ่นนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังมา
จะว่าจะเสครับ
โอ้ยไก่เติบอยู่ก็ยังมา
โอ้กูเบิ่งสุดมึงนี่มันหนาหอดเลยมายัง
กินเหล้านี่แหล้วว่ามีเหล้ากินเนาะ
เอาสันเอากินได้คือกัน
โอ้ย
โอ้เอาบ่เป็นหยังมันตะมิดกินน้ำกันได้ ปลาบักห่านี่คอกแป๊บว่ะ เอากินจุจุจุ
แซ่บขนาด
30 กีบ
เอามาใส่อีกแล้ววันนี้
ห่านจะให้จะให้
ครับ
โอ้ยยามข้างพี่น้องเลย
ซิเอาจากซิมึงจะบาดด้วยนี่คักอยู่บ่
โอ้ อาบูอาบ30 กีบตัวนี้
ของแท้
อุ้ย
บ่แม่นของปลอม
แซ่บดีพี่น้องเลย
ขอซาเสือน
อิ่มท้องแล้วก็จะได้ย่างเมื่อคือเก่าแล้วพี่น้องเลยเบิ่งการมันมาแล้วเนี่ย
ว้าว ตัวก็มาไก่แท้
ว่ามาไก่เอ๊ะตามหาตามเส้นทางแล้วก็เบิ่งกระเสือเนี่ยก็สายป่าสายดงไปซะละ
เขาละตีแล้ว
ตีก็ยอมเขาว่าเขามาผู้เดียว
สู้ไปในบอยเอสเลยบ้านทำมันแรง
บ้านเขามันแรงคือว่าน่ะตอนนี้ก็ ไฟเขาก็เริ่มเหี่ยวเซาลงแล้วล่ะใกล้ตายแล้ว
นี่จะบอกไม่บอกเขาสิเมื่อเอา
มันจะดีบ่ ยางบ่หอนเฮือนเด้
ยังบ่ฮอดเดี๋ยวเขามัน ไปส่ง
แม่นบ่ ว่ามันจะบ่ได้นั่งนำกันอยู่นี่บ่ซั่นนะ
เสียนี่น่ะ
โอ้
เอาโซดาให้แน่สามารถเอาอยู่จังหวัด
โอ้ เอา เดี๋ยวแซ่บขนาดเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ
อายุใครอยู่มื้อนี้ หลังจากงานจากการก็คือเก่าละกินไม่หยัง
อยู่ทางหุ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังครับกรีดแต่ยางอยู่หั่นก็ได้อยู่ป่าอยู่โคก พุ่นละหาหงหาเห็ดไปพุ่นละก็มันได้ออกอยู่
เอาล่ะ
ตอนนี้ก็เลย
บอกเห็ดเพาะมาสู้
ก็เลยว่าจิตก็เลยย่างมานี่ล่ะ ทางบ้านพี่ว่าได้ยินข่าวว่าเห็ดออกแต่เด้เดี๋ยวนี้
บ่
เลยว่าสิมาหาเก็บเห็ดเมื่อซั่นดอกไปฝากอีพ่ออีแม่มันถ่ากินน้ำอยู่หยังวะ สิบ่
เอากลับไปกลับไปพอกัน
ไป พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
ไปโชคดีน้อง
ขอบใจหลายๆเลยครับเด้อ
ผม
เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ บ๊ายบาย
โชคดีโชคดี
ไปไป
จักมาแต่ไสครับพี่บ้าทางใดบุมาขอกินเหล้าน้ำเอาพอกันไหมตามมาละ โอเคครับผมวันนี้ก็ อร่อยเนื้อ30 กีบนะครับแล้วก็สไบนางเนาะบางคนเนื้อสไบนางกับส้มตำตำปูปลาร้าจากเจซวนนะครับก็ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากติดตามช่องอั้มโซเลด้วย โอเคครับผมเจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ
Action.
เรื่องกินเรื่องอยู่ใครจะสู้ข้าแต่เรื่องทำไร่ไถนาข้าไม่สู้ใครแก้ว
ตอนจบเองตอนจบเอง
ตอนจบเป็นตอนจบเห็น
ตอนจบพอเลยอยู่
มุกนี้ยังไม่เคยใส่ได้มุกนี้เคยจะเล่นดูสิ
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと破。